มเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันในไคจูหมายเลข8นะครับ วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตมาสรุปตัวละครที่จบทุกคอนเทนต์หมดแล้วทำตัวไหนบ้างเป็นเวอร์ชัน4นะครับ แล้วก็เป็นในส่วน อัปเดตใหม่อีกทีวันไหนก็คือเขามีบอกอยู่แล้วครับว่าวันที่ 16 มา Fist Battle แต่ว่า last ก็หมายความว่าน่าจะสิ้นเดือนประมาณวันที่ 21 28 29 30 เนี่ยแหละครับ คิดว่าน่าจะใช่ เขาก็บอก the next Raid Battle นะครับ ก็คือไอตัวนี้นี่เอง ก็คือเอาง่ายๆสรุปเลยก็คือให้ อัปเดตสิ้นเดือนนี้ก็มีตีบอสครับ Raid Battle น่ะ แต่ตรงนี้มันหายไปหมดแล้วอ่ะ ก็เป็นการเข้าไปตีบอส มีว่าเกมอัปเดตช้าเกินไป คนมันจะไปกันหมดแล้วเนี่ย 18 พรุ่งนี้ Seven Knights เปิดแล้วยิ่งไปกันใหญ่เลย
これで整備は おしまい。
<laughs> ก็อัปเดตอย่างที่หมีคาดการไว้นะครับ ตามที่เขาเขียนเลยก็คือสิ้นเดือนนี้น่าจะเป็นในส่วน raid boss นะครับ อ่ะ จบในส่วนการอัปเดตนะครับ ต่อไปก็คือวันที่ 19 นี้เรโนจะไปแล้วนะครับ เรโน เอ้ย เนโรหรือเรโน เรโนขออภัย เรโนอีก เรโนอีกเกมหนึ่ง เรโนตัวนี้เนี่ยมันจะไปก็คือวันที่ 19 ตามเขาเขียน เพราะฉะนั้นตัวที่ออกไปก็ต้องมีตัวใหม่มาอยู่แล้วล่ะครับ อันนี้คาดการไว้น่าจะเป็นผู้ชายหัวเหลืองหรือไม่ก็น้องผู้หญิงหัวขาวเนี่ยครับตามรูป เพราะว่าอันเนี้ยตัวละครมันเข้าตามการ์ตูนเลยนะ เพราะฉะนั้นตัวต่อไปที่เข้าจากพี่สาวเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวซ้ายหรือตัวขวา อันนี้เป็นการคาดการณ์ของหมีเฉยๆนะ แต่ว่าเข้าที่เห็นคือตอนเนี้ยมันเข้าตามการ์ตูนไง มันก็น่าจะเป็น2ตัวนี้แหละครับ ประมาณนี้ เก่งๆหรือเปล่าไม่รู้นะ ต่อไปในส่วนการอัปเดตตัวละครนะครับ หลังจากจบ Fist Battle แล้วเราควรทำตัวอะไรบ้างนะครับ
こ れで整備はおしまい。
ถ้าเพื่อนๆทำตัวแน่นๆแล้วก็ไม่น่ามีปัญหา เนี่ยแหละ8ตัวนี้ที่หมีเล่นใช้จบนะ แต่ว่าเดี๋ยวหมีจะขออนุญาตพูดต่อแล้วกันว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ เอาเรียกว่าเป็น10ตัวแล้วกัน เผื่อเพื่อนๆมีก็สามารถปั้นได้เลยนะครับ
並の努力じゃかなわないってところを見せて。
ตัวหน้าตู้หมีไม่มีนะ หมีไม่มีเลยต้องหมีมีแค่มีนะ แต่ว่าหมีไม่ได้เปิดตู้นี้ เปิดตู้อื่นมันออก เรโนหมีก็ไม่มี แล้วก็เป็นในส่วนพี่สาวก็ไม่มีนะครับ ก็จบได้ ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ครับ เพราะนั้นขออนุญาตแนะนำตัวละครนะสำหรับผู้เล่นมาใหม่ที่กำลังจะมาเล่นก็แนะนำไคจูหมายเลข8เลย
並の努力じゃかなわ
ถ้าคิดจะหานะ อันนี้ SS เลยเก่ง ทั้งแท้งทั้ง damage แรงตึงๆนะครับ ต่อไปตัวที่2 นารุมิเกนก็เป็นตัวเบรกบอสที่ดีที่สุด แล้วก็ตีหมู่ดีที่สุด อันนี้ก็ปั้น max ไปเลยครับ ต่อไปคิโอรุเรื่องเอาระหว่างทองกับม่วง
私の出番ね。
แต่ว่าถ้าปั้นม่วงตันเสร็จแล้วก็ค่อยมาปั้นทองเอา 2ตัวก็ได้ครับ
万全にしないとね。
อันนี้หมีจะปั้นทองต่อเพราะว่าเอา skill มาลบ def แต่ถ้าเกิดตีจุดอ่อนเนี่ยคิโอรุม่วงแรงกว่าแน่นอนครับหมีตีบอส
私の出番ね。
15 ตัวใหม่เนี่ย ถ้าติดคีย์ก็เป็นแสนอะทีเดียวตายเลย ก็ผ่านง่ายดี แต่ของต้องแน่นนิดนึงนะ เนี่ยของต้อง option ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวหมีให้ดู option นะ option แต่ละตัวให้ดูไปเลยแล้วกัน จะได้ทีเดียวเลยอะ option ที่ควรใส่ของแต่ละตัวอะตามนี้เลยครับ นารุมิ attack ซ้าย เอ้ย เดี๋ยวพูดตัวละครก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยดู option เดี๋ยวมันจะไม่สักอย่างนะครับ
万全の体制を整える。
ต่อไปเป็นส่วนมีนาอาชิโร่นะครับ นี่ ก็ทำไปเลยครับ อย่าง มีนะนี่คลิปล่าสุดหมียิงบอสอะตัวใหม่ 50,000 ไม่ติดคีย์นะ ถ้าติดคีย์ก็100,000แน่นอนบอสน่าจะหายเลยครับ แรงโคตรถ้าเกิดเป็นบอสตัวใหญ่อะนะ ต่อไปเป็นในส่วนลินก็ทำไว้ก็ได้ครับ
負けてらんないね。
ยิงหมู่แรงดี เบรกดีก็ควรทำไว้นะครับ
イメトレでもしとこか。
ต่อไปตัวโฮชินะอันนี้ buff attack เยอะมากครับ ควรทำเลยดิเดี๋ยวมีให้ดูเลยเห็นป่ะ 68%ครับ
こんなもんやね。
โห buff attack ไปทีนี่คือ damage ขึ้นพลาดเลยครับเห็นไหมอัพอีกขั้นหนึ่งก็กลายเป็น71เลยอัพไปเลยครับ แล้วก็ เวลาจะให้ตัว damage ตัวไหนของเราเป็นหลัก เอาตัวนี้ไปยืนอยู่ข้างๆจะบวก buff speed บวก buff damage นะครับ เพราะฉะนั้นควรทำ
出撃が近い。
ต่อไปพี่โรนซ่าทำไว้เพราะว่า skill 2มี skill stun บอสได้ครับเผื่อบางทีเราอนาคตเราไปเจอบอสโหดๆก็สามารถมา stun ได้
よし、
ต่อไปตัวที่ขายไม่ได้คืออาคิรินะครับ
頑張るぞ。
เติม 75 บาทมีฮิวหมู่ก็ควรจะมีมาทำให้ด่านง่ายไปเลยครับ ถ้าไม่มี damage จริงก็คาฟก้าตัวนี้ก็ได้แต่ว่าแนะนำว่าไปทำไคจูหมายเลข8ดีกว่าครับโหดกว่าเยอะ
人一倍努力しないと期待に応えるんだ。
อันนี้แบบพลัง 100% อันนี้มันแบบต้องแปลงร่างอะไรอย่างเงี้ย
万全にしないとね。
ต่อไปคิโอรุจังตัวทองมี damage ไม่แรงเท่าตัวม่วงแต่ว่ามีลด def ครับก็ค่อนข้างดี ต่อไปโฮชินะตัวนี้ก็
トレーニングしとこか。
damage ค่อนข้างแรงอยู่แต่ก็สู้ตัวข้างบนไม่ได้แต่ว่าถ้าไม่มีตัวข้างบนก็ทำได้ครับ หลักๆมีเชียร์แค่นี้นะมีเชียร์แค่10ตัวใช้จบแน่นอน ตัวลบ def อีกตัวนึงก็คือฮิคารุนะตัวนี้ลบ
気合い入れとくか。
def ดีที่สุดในเกมแล้วแต่ถ้าเรามีคิโอรุทองแล้วก็ แต่ตัวนี้มันลด def 30นะคิโอรุทองลดแค่17แต่ว่าคิโอรุทอง damage มากกว่าแรงแรงกว่าเยอะครับเพราะฉะนั้นไปทำคิโอรุทองจบเรียบร้อย
期待に応えるんだ。
ต่อไปเป็นในส่วนสรุปนะครับของใส่นี่เลยนารุมิใส่เป็นเซตลิซาร์ดเพราะว่าถ้าจะใส่เซตคีก็ได้แต่มันจะไม่ติดคีหรือเปล่าเนี่ยมีขนาดใส่เซตคียัง
まずは銀。
59% เลยจริงๆคี damage เรามาใส่อันกลางคีเป็น damage ก็แรงแล้วครับเนี่ยแล้วก็ขวา slash วิธีดู skill ก็กดไปที่ skill มันจะมีบอกแต่ละตัวเห็นป่ะอันนี้เดล slash ก็คือเล่น slash นะครับ นี่ก็ทำตามนี้เลยจบไปในส่วนเซตนารุมิต่อไปคิโอรุครับ
私の出番ね。
Attack เปอร์เซ็นต์อันกลางคี damage อันขวา slash เหมือนกันต่อไป
休んでいる暇はない。
มินะครับอันนี้ออฟหมีรีมาทำไปล่าสุดนี่ไงรี400 ครั้ง Attack เปอร์เซ็นต์เลยครับคี damage แล้วก็เป็นในส่วนช็อตอันนี้ต้องเป็นช็อตนะเพื่อนๆต้องดูนะครับนี่นะมันจะมีคำอธิบายช็อตนะ ต่อไปเป็นส่วนน้องลินนะครับน้องลินก็หมีก็ทำมาทำง่ายมากเลยตัวนี้ไม่รู้เข้าใจเหมือนกัน
よし。
Attack เปอร์เซ็นต์ตรงกลางคี damage แล้วก็ในส่วนช็อตเพราะว่าน้องยิงน้องลินเน้นเป็นการยิงนะครับ ก็แรงนะที่หมีใช้ยิงหมู่แรงดีถ้าเกิดทำ max มันก็แรงทุกตัว ต่อไป
読書はここまでやな。
โซชิโร่ฮาชินะอันนี้ใส่เป็นเซต speed ครับเน้นให้ตัวเองตายยาก HP จะเอาจริงๆจะเอา Attack ก็ได้นะเอา Attack เปอร์เซ็นต์คี damage ก็ได้แล้วก็อันขวาเอาเป็น speed เพราะตัวเราเน้น speed เปิดครับแค่นี้เอง
出撃が近い。
ต่อไปพี่โรนซ่าใส่เป็นเซตลิซ่าอันซ้ายใส่ Attack เปอร์เซ็นต์อันกลางคี damage แล้วก็อันขวาเป็นช็อตเพราะว่าพี่โรนเราเน้นยิงนะ นี่เดี๋ยวช็อตนะครับดูตามนี้ได้เลย
よし、
ต่อไปน้องอาคิริให้ใส่เป็นเซต
頑張るぞ。
HP แล้วก็เน้นอะไรก็ได้ option เอาเป็นพวก HP เปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่าตัวนาง ถ้าเป็นหมีฝั่งซ้ายหมีเอา HP เปอร์เซ็นต์แล้วก็อันกลาง Healthing แล้วก็ทางขวา ข้างขวามันมี op อะไรเอากัน damage ก็ได้เออกัน damage ก็ได้เอาให้มันตายยากๆอะ damage ไม่ต้องก็ได้เรามาเน้นแจก heal นะครับคิโอรุม่วงกับทองใส่เหมือนกันเลยครับคิโอรุทองก็ใส่แบบหมีเลยเนี่ยใส่เซตลิซ่าเพราะว่าตัวน้องไม่มี
やってやろうじゃない。ふふん。
crit rate มันจะติด crit ยากเห็นไหมขนาดใส่อย่าง32เลย ใส่ตามนี้เลยครับเนี่ย Attack เปอร์เซ็นต์ crit damage แล้วก็slash ใส่เหมือนกันเลยครับ ตัวสุดท้ายก็ถ้าเป็นโฮชินะตัวนี้เป็นสาย
トレーニングしとくか。
Attack ก็ แต่ต้องดู Attack เยอะป่ะเออค่า crit rate อันนี้ไม่ได้ใส่อาวุธแต่หมีจำได้ว่าตัวนี้ค่า crit rate เยอะครับเนี่ยนะมี crit rate ถ้าอย่างนี้ไม่ต้องใส่เซตลิซ่าไปใส่เซต damage ดีกว่าครับ crit damage ส่วน op กลาง เอาเป็น Attack เปอร์เซ็นต์อันกลางเอาเป็น crit rate หรือ crit damage ก็ได้ต้องดูอ่ะ crit rate เพื่อนๆติดบ่อยหรือเปล่าถ้าบ่อยก็ crit damage ไปเลยทางขวาต้องดูตรงนี้ครับ skill เป็นในส่วน slash ก็เอา slash ทางขวารีออฟแค่นี้จบแล้ว สรุปทุกอย่างจบเรียบร้อยสำหรับ10 ตัวละครแล้วก็เพื่อนๆปั้นตามนี้แล้วก็ที่เหลือทำอะไร
訓練を欠かすわけにはいかない。
ทำ option รอครับให้ทุกตัว max ให้หมดเลเวล100แล้วก็อาวุธ100ทำไปเลย8ตัวแน่นๆอะไรมาก็จบหมดแค่นี้ครับจบเกมเรียบร้อย เอาเป็นว่ามีทำไกด์เกมนี้จบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเผื่อใครมีคำถามอะไรหรืออยากให้ทำไกด์เกมนี้ก็ยังบอก
これで整備はおしまい。
ได้นะแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วจริงๆก็พรุ่งนี้ก็คงไปเซเว่นไนท์แบบเต็มตัวแต่เกมนี้หมีก็ยังเล่นอยู่นะก็ใครอยากให้ทำหมีทำอะไรก็บอกได้ก็ยินดีช่วยเหลือผู้เล่นทุกคนนะครับประมาณนี้แล้วเจอกันนะครับ